Thank you สมสชาชนักจัดรายการวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยหรือสวนชนำโดยดร ok อำนาจมัดสดายประธานสวนชได้จัดพิธีมอบรางวัลประกาศเกียรติคุณในโครงการปนันธิทานความดีเพื่อแผ่นดินพ่อและโครงการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยสืบสานสู่ประชาคมอาเซียนมอบรางวัลทูตวัฒนธรรมต้นแบบสังคมบุคคลแห่งชาติและรางวัล คาระบุคคลแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช2564โดยได้รับเกียรติจากคนเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกดุกคนเป็นประธานในการมอบรางวัลในครั้งนี้นะคะและผู้ที่ได้รับรางวัลก็คือนักธุรกิจคนเก่งอย่างคุณนิตยาติดนอกนะคะประธานกรรมการบริษัท W J นิตยาการเมนโดยในการเข้ารับรางวัลในครั้งนี้ทางคุณนิตยาย,ยังได้รับเกียรติให้ร่วมเดินแฟชั่นโชว์ในชุดผ้าไหมไทยอีกด้วยค่ะ ต้องขอบคุณรางวัลน,นะคะก็ปีนี้เป็นปีที่สองนะคะมาเดินแบบผ้าไหมไทยนะคะอยากให้คนต่างชาติรู้จักผ้าไหมไทยสวยๆคะ่ะรู้สึกยังไงบ้างคะกับการเดินแบบตื่นเต้นแต่ก็ดีใจที่ได้เดินค่ะค่ะแล้วตอนนี้ธุกรกริจเป็นยังไงบ้าง,ออกกางคะอ๋อธุรกิจเดินไปด้วยดีค,ะค่ะก็ถึงจะเป็นโควิดนะคะแต่ด่านชาติก็ยังซื้อยอยู่ค่ะแล้วใส่ในตลาดที่เราวางไว้สำหรับกผู้ค้าทางธุรกิจที่ต่างประเทศเราวางไว้ไงบ้างคะ อ,อ๋อเราก็จะดิวดิวคือต่อเนื่องค่ะต่อเนื่องคือคือ,คอว่าออเดอร์ตัวนี้จบก,ก็ต้องต่อออเดอร์ต่อไปก็ถึงต้องสื่อสารทางโซเชียลค่ะเสนอสินค้าคน,นอกเหือจากในเรื่องของคุณภาพแล้วอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ธุรกิจของเราอยู่ได้จนถึงวันนี้สถานการณ์โควิดก็ไม่ส่งผลอะไรเลยคือความซื่อตรงนะคะแล้วก็ ไม่ย้อมแมวคะ่ะก็คือทาอะไรให้มีคุณภาพคุณภาพที่ว่า,เ,าเราต้องเสนอของดีเราไม่เอาของไม่ดีให้เขาคะ่ะแล้วทุกอย่างถ้าใครทําอะไรดีๆแล้วซื่อสัตย์ก,กับลูกค้านะคะก็ออเดอร์ก็จะปังๆค่ะสุดท้ายอยากจะฝากช่อ,องทางการติดต่อสานิทึ่งเาว่าสมมติใครที่แบบว่าสนใจอยากจะทำเพื่อเอ,อะไรเงี้ยค่ะเป็น,เ,เ,ปนเ,เพจค่ะ WNJ นิตยาตา a m e n t นะคะ w J, ติดต่อทางเพจได้เลยค่ะ